สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ้าน้องผมแปมอีกแล้วโอ
อ๋อส้วัสดีค่ะพี่ฮอดดีบ่ได้พ้อกันตั้งโดนเนาะค่ะเนาะ
ย
อีบ่เมีย
แจกเพิ่นแจกน้ำเขาก็เลยสิมาใส่สิทธิ์ ขั้นแม่นสิบ่เอากับบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นแจกน้ำคุณแม่ได้อะไรเหรอครับ
เร็วโบราณโบราณด่วนเลยด่วนเลย
ไปเฮาบัด ครับออกแน่มันสิต่อเขาจะต่อคิวผม วันนี้เพิ่น
คุณบอสโจเด้อ
โอ้ของบอส ย่างแม่หนู
เอาโอ้ยป่วย
บอสพี่น้องครับ วันนี้บอสแจกน้ำให้กับ สมาชิกทีมงานของเรานะครับโอ้มีแพงเงินผมตัวนี้
คนละขวดคนละขวดเร็วๆช้าหมดอด
มี แม่อย่าลืมไปแพงเงินได้ไหม
ตอนนี้เหลือแต่เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำอารมณ์ก็จะหมดแล้วเอาคนละขวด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 
โอ้โห อันนี้ผู้ใด
ขอบคุณบอสโจด้วยนะครับ
แจกแล้วครับโอ้ขอบคุณบอสโจครับ ปาดขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณบอสนะครับนี่โอ้เขาไทย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
มารับครับมารับครับใครยังไม่รับด่วนเลยครับโบราณโบราณเร็วๆ
คนละอันคนละอัน นี่พี่น้องครับ
เดี๋ยวค่อยรอบดึกมาอีกจะหมดแล้วด่วนเลยครับด่วนเลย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 
มากๆนะครับ
ด่วนเลยด่วนเลย
เมื่อกี้นี่เห็นน้องมา ไปละพี่น้องเขา เมื่อกี้เห็นน้องรถน้องมาเนาะครับเนาะเขากะสิมาเบิ่งคาดว่า สมาชิกเขากะสิมาเตรียมตัว อยู่ที่แล้วเนาะ เสร็จละมาหน้าดิ พี่ดลธนดลมาแล้ว โอ้ย ผมแปมไม่เสร็จละ ดีครับ ดีครับ สวัสดีครับโอ้ทีมงานเข้ามาแล้วมัน
ไทยกาฬสินธุ์
ไทยกาฬสินธุ์เนาะ
คนละอำเภอ
คนละอำเภอสิทธิ์ไออยู่ไส เอ้ย จ้ะเอา <laughs> บ่ท่านเพิ่น ผมแปมไปใส่วะ เอาไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือดีแท้อันนี้เอียงนี่ โหลดได้บ่โหลดได้บ่
CG
ผมแปมฝากแน่ฝากแน่ครับเดี๋ยว
มาถึงแล้วครับ เอากล้องไงคือขี้ไหลก็กล้องหลาปะ
เออเพิ่นย่านมันไงเพิ่นก็เลย
บ่แม่น
รดน้ำให้
พระพิรุณโปรยปลาย
ไอ้ปรับ แสงซื่อๆ
หลีลูก
ที่ไล่ก็กองลาบนะ
ล่าสุด หลีแล้ว
มีคนมารอ
ถาแป๊บนึงนะจ้า
มาตา พอหักมาค่ะ
พอนนนั่นล่ะ
จาก
ป้าด
แม่ฮักสวีเดนมาฮอดกันอันดับแรกต้องเอาเงินก่อนก่อนที่คุยกัน เออขอบคุณแม่ฮักจากสวีเดน
ของคุณแม่จากสวีเดนนะจ๊ะ
มานบนมือเลยมื้อเนี่ยได้ยินข่าวอ่ะ
พวกนะ
โอ้มามาจัด
ไปแล้ว ไปแล้ว
แจกซองป้าบ่เนี่ย
มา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 สนุกมา
มีซองคอยบ่
เอาโอ้ยไปยังวันดีเจ้ากับใจลาคักเนาะ
เอาฝากมันเลย
โอ้
ไปแล้วค่ะโค้งยางไปพูดแล้วคุณ
บุ้ย
ยางไปปลาฝากพักกิเล็กแล้ว
จะได้จังแจกซ่องผับปลาเนาะบัดนี้ วันนี้มื้อนี้เล่นอยู่ใกล้บ้านเรา ไม่นานหั่น เอ้ย
นั่งรถจากชั่วโมง
แต่หมดก็ยังกัดบ่เข้า
แม่
หมดบักหลายเลยพี่น้อง ไม่มีสัญญาณเลยวันนี้ สัญญาณอ่อนปัญญาก็อ่อน
<laughs>
โอ้ย เสียรุ่นใหม่ต้นนี้แหม
มื้อนี้ครบรอบเด้มื้อนี้
รอบใด โอ้ เอาศาสตร์มาปูพี่น้อง ความชื้นในอากาศเยอะมากๆเลยครับ เป็นเอาเหนียวเนาะ มื้อนี้ ชื่อว่า มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับ ที่จะเกิด พายุอะไร ขอบใจหลายเด้อหลายเด้อ โอ้ใส่เปิดมาด้วยนี่
จ้ะใส่เปิดเพราะว่านี่ก็ของเสือ ของมีอยู่ในกระเป๋า
โอ้เตี๋ยอุ้ยทั้งซื้อทั้งอันปีดติเด้อนี่
ของเลยบ่ค่อยมักหลบปานใดไอ้
เตี๋ยบ่ค่อยมักโลภ พี่น้องเอ้ยมันการแต่งตัว ของฟรีอยู่ในกระเป๋าเด้อพี่น้องนะ ของฟรีอยู่ในกระเป๋าเด้
ขอบคุณครับ
ของฟรีนั่นอยู่ในกระเป๋าแต่ว่าอันโอ้ของซื้อในกระเป๋า โอ้เอาของฟรีในกระเป๋าของซื้อกิน
สวัสดีครับ
จากแม่ฮัก ให้อีก30,000
โอ้
ให้อีก30,000นะครับ
แทบช็อกต้องตะลึงเลยบัดเนี่ย
ต้องตะลึงแม่ฮักสวิตให้อีก30,000
แต่ว่าตอนนี้เป็น
ดูก่อน
โอ้แดงแดงแดง
แดงติ
โชว์ดูโชว์ดูแมนบ่ลูก
ไปอยู่ตรงนู้นมดกัด
ระวังขวยระวังขวย
30,000นะครับ
ป
ซองต่อไปต้องแม่นของฮ๊อดดี้แน่นอนเลย
แม่นแต่เดียวผมก็รุ่นบ้า
และฝากอุ๋งอิ๋งทำบุญกับหลวงปู่สุขอีก 10,000
เอาที่ล่ะป้าดอยู่ดีมีแฮงเลยครับให้ร่ำๆรวย
ฝากให้แม่หน่อยทำบุญกับหลวงปู่สุขเป็นนามของอุ๋งอิ๋ง
อ่า
30,000จากแม่ฮักสวิตเซอร์แลนด์
ๆ
เออ 10,000แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งทำอะไร 30,000นะครับ
ของพ่อนนท์
ธนดลคนขับรถ
5,000 บาท
ธนดลกับบ่พลาด
ธนดลคนขับรถนะครับ
ใกล้เข้ามาเฮาแล้วเสียน
จ่อเข้ามาแล้วจ่อ
ใกล้แล้วใกล้ฮอดเฮาแล้วใกล้ฮอดเฮาแล้ว
เข้ามาแล้วจ่อเข้ามาแล้ว
โอ้ย
เสียบี้
อ้าเสียมีก็ได้
แม่นบ่
เอา
หลงไปหรือเปล่า
ตัวฮัสแตกยัง
โอ้ขอบคุณอ้ายกันไส้ครับผู้ใดล่ะทั้งไหนทั้งต่างประเทศหรือทั้งไหน
พี่สาวจากสวิส
พี่สาวสวิต
ขอบคุณพี่สาวจากสวิตครับ
5,000อันนี้ 5,000ก่อน
ครับ
เออมาตามมา
โอ้ ขอบคุณอ้ายไส้
เหลือไปอีกเหลือไปอีก
ก็ไม่ได้น้ำหนัก
มันต้องมีเฮาแน่นอนล่ะกันย่างไปทาง
จ่อเข้ามาแล้วจ่อเข้ามาแล้ว
พระเวสสันดรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยคือย่างไปไกลเห็นว่าเนาะเพิ่นบ่เห็นเฮาติคือจังได
อยู่ไสเนาะพี่คำมวล
นี่คำม่วนโอ้พุ่น
พี่คำมวลอยู่ไส
โอ้
มื้อนี้เสื้อผ้า
มานี่มึงดู
ไอ้คำมวลเพิ่นพาลูกสาวหลาเพิ่นมานำพ่อ
โอ้
มานี่มึงดู
โอ้ย
เป็นจังไดกันเดี๋ยวนี้
เฮ็ดยังไว้ใช้อีก
เฮ็ดจังไดมามันคือโพดคือโพดแท้
เออ
มาแก้ขึ้นบ่กันไปว่า
เจ้าไปเว้าคอยได้จังไดว่าคอยหน้าตาดีว่าคอยรอ
เบอร์
เอาไป 5,000คะแน
อ้า
นจากพี่สาวสวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณครับพี่สาวสวิตเซอร์แลนด์
โอ้
ตื่นเต้นครับ
เอา
โอ้ยเนาะเป็นยังบุญ
เพียงเป่า 15,000
ไม่อยากว่าเถือกจังหวะเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพียงเป่า 15,000ดีใจกันทั่วหน้า
พี่สาวลำลำรวยๆเด้อปังปัง
เดี๋ยวซองเดียวเดี๋ยวซองเดียว
ส่งไปนั่นเลย
ไป
ไปเฮาเต้นใหญ่
เป็นที่ไส
แล้วบ่ทันมาอยู่แล้ว
มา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 
ผู้ใดล่ะ
น้องคุณเจ๊แก้วเตยสวัสดีครับ
อันหนึ่งของ
โอ้ยแก้วเตยแก้ว
หายป่วยแล้วธนดลเนาะ
มาลงมาเลย
อาดโถ่ไปตัวเฮาไปเบิ่งตัว
เฮงแล้วเฮงแล้วเฮง
ปาด
มาแล้วมาแล้ว
ขอการใช้ได้ยังบาทบ่อยฟังเนี่ย
ได้แต่นางยางแจกหมูประกอบเอาบ่
ระวังเตะเหล็กเด้อเบียร์เบียร์โอ้ย มาพี่เฮาลัดพี่น้องไปล่ะ
โอ้ลูกของงามสองคน
อุ้ยมาม่วนแต่ว่ามันยางน้ำกลนว่ามันแห่ผะเวทบัดนี้บรรยากาศคือแห่ผะเวทเนาะ
พี่สาวจากสวิสให้ 10,000
เอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดาบ่ได้ แล้วเฒ่าแล้ว
เออ
แล้วเดาบ่เป็นบ่
อีดิเป็นตาเซล
เฒ่าแล้ว แล้วเฒ่าแล้ว
เอา 10,000 นะครับ
เอาเสียง
ขอบคุณครับ
ตีคิวห่างๆ ตีคิวห่างๆ ขอบ
เบิดซ้ำ บ่มีเฮาซ้ำ
เขาบ่มีรางวัลข้างเคียง
ครับ อันนั้นของพี่เปา
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณนะครับ เอาพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ถือว่า
ขอบคุณไอ้
ม่วนซื่นโฮแซวกันพอสมควรละ ขอให้มันๆ เรื่อยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ